สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เปิดทริปกันระหว่างทางเลย วันนี้เราไปไหนกันนะ
อ่าเราไปเชียงดาวครับ
ดอยหลวงเชียงดาวโอเค
ดอยหลวงเชียงดาวครับ
เราไปดอยหลวงเชียงดาวกันนะครับผมก็ยังไม่มีแผนอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้จองห้องพักไม่ได้อะไรเลย เราจะไปแบบไม่มีแผนเลยนะครับ
เต้นอยู่ไหน
ฮะ
เต้นอยู่ไหน
เต็นท์เหรอ เต็นท์ใส่ในเบาะรถ
นะ
อ่า แล้วเต็นท์เราอะ
เต้นเหรอลืมออกมาว่ะ
<laughs> นอนข้างนอกนั่นแหละ นอนข้างทางแม่งเลย <laughs> เฮ้ไป let's go อันนี้มามีที่ยังมีห้องว่างอยู่ใช่ไหมครับ
มากับกี่คน
มาสี่ครับ พอดีเอาเต็นท์มาเองอะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วเหรอครับ พอดีทักมาในเพจเขาบอกว่ามีว่างอยู่
ไอ้ที่ร้านกางเกงนี่ของผมนี่ไม่มีนะ
อ้าวเหรอครับ
อืม
อืม โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ
เออเราบอกว่าเออร้านที่ผมเนี่ยพูดจริงๆว่าไม่มีเลย มากันสี่คนเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าผมนี่ก็ว่างอยู่นะพี่อืมว่างอยู่จับมือก็ว่างอยู่
ข้างบนนี้แหละครับ อ๋อกางเต็นท์เองได้ใช่ไหมครับ
เราไม่ให้กลางเขากลางให้ละกลางให้แล้วแบบว่าเออไปถามราคามันเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
อ๋อแล้วเอ่อถ้าอ่านอนเต็นท์ที่นี่นี่อ่าคืนเท่าไหร่นะครับ
อ่าเดี๋ยวไปถามเจ้าของก่อนนะพี่เนาะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันเป็นคนละชนของผมนี่หัวละแปดร้อยบาทต่อคนเลย
อ๋อคนละแปดร้อย
อืมมันมีอาหารสองมื้ออ่าแล้วไปถามเลยเดี๋ยวผมไปถามให้คุณก็คุณลูกค้าจะเอาไหม
อ่าน่าจะไม่ครับ เพราะว่าถามมาเขาบอกว่า เนี่ยฮะ
อ๋อแต่บ้านผมไม่ไม่มีเนาะ
เรื่องมาป่า
<laughs> นอนในป่าแม่ง ทักมาในเพจเขาก็บอกว่ามีที่ว่างอยู่อะไรวะพอมาถึงแล้วไม่มีว่าง
โดนเน็ตได้ก่อน
ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วมาถึงที่พัก ตอนทักมาเพจบอกว่ามีที่ว่างพอขึ้นมาถึงแล้วเขาบอกว่าไม่มีที่ว่างตอนนี้ก็เหมือนคนไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยฮะ โอเคเดี๋ยวลองหาดูที่ยังว่างอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่พักแล้วนะครับผมก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว <laughs> ดีนะมาเจอพี่เขาพี่เขาบอกว่ายังมีที่ว่างอยู่
คิดว่าจะกลับ จะกลับนอนเชียงใหม่
ไข่ใคร
<laughs> ฮะ ใคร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 ล่ะอันนี้ใครอันนี้คนไม่ใช่คนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาเต็นท์ลงกันดีกว่า อืมฝั่งนี้เต็นท์หนึ่งฝั่งนี้เต็นท์หนึ่งสองเต็นท์โอเค อย่าเสียงดังนะกลางคืนน่ะ <laughs> พี พี เจ็ดโอเคโอเค กางเป็นไหมวะเนี่ย โอเคและนี่คือดอยหลวงเชียงดาวเดี๋ยวพวกนี้เราเจอกันครับตอนนี้เดี๋ยวจะย่างหมูกินกันดีกว่าไป
ไว้ลงเชียงดาวจังหวัดเชียงดาวครับผม เอาปัจจุบันปัจจุบัน
เอาไป อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับผม
อ๋อ
ขอบคุณครับ ว้าเรามีไฟเร็ว
ท้องอันนี้จะอิ่มไหมเนี่ยท้องโอนๆน่าจะอิ่ม
มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
ไอ้ยังไปไหนล่ะ
แบบมีด
มาแล้วนี่ เฮ้ยหนาว นี่ไงมีดเหรอ
ฮะ
มีด มีด
มีด มีดอะไรวะ
ไม่รู้
จะขาดไหมเนี่ยถ้าตัดเนี่ยจะขาดไหมเนี่ย
ไม่หมูอ่ะหมูอ่ะไม่ต้องตัดแล้วเราต้องตัดแค่ไส้อย่างเดียว
อืม
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ <laughs> ตะวันเริ่มออกแล้วนะครับ รู้สึกว่าที่นี่ในเต็นท์เนี่ยน่าจะมีแค่เราเนาะแล้วรอบเนี่ย
เราสี่คนนั่นแหละ
มีแค่เราสี่คน อันนี้ฮะเราก็อยู่ใกล้ชิดกับดอยหลวงเชียงดาวเลยนะครับผม เส้นทางมันตรงมากเลยนะ ตรงแต่ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งสองชั่วโมง น่าจะสองสองชั่วโมงกว่านะ
สองชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละ
เออเราออกมาตอนบ่ายสามมาถึงที่นี่ก็หกโมงครึ่งอืมหก
ห้าโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง สิบ
สี่
สี่ โอ้โหนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอตะวันออกนิดนึงกันนะครับผม และนี่ก็เป็นดอยหลวงเชียงดาว ดอยหรือยอดเขาที่มีความสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทยรองมาจากดอยอินทนนท์และดอยผ้าห่มปก ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ มีความสูง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ชื่อในสมัยก่อนเรียกว่า ดอยอ่างสลุง เชื่อกันตามนานพื้นเมืองว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาพร้อมพระอรหันต์แปดรูป ทรงลงสรงน้ำในสลุงทองคำหรือบริเวณอ่างสลุง จึงเรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยหลวง เนื่องจากเป็นดอยที่มีขนาดสูงใหญ่ ซึ่งหลวงในภาษาเหนือหมายถึงใหญ่นั่นเองครับ ดอยหลวงเพียงดาวในภาษาเหนือจนกลายมาเป็นดอยหลวงเชียงดาว หรือดอยเชียงดาวในปัจจุบันที่เรียกกันนั่นเองครับ